สวัสดีครับ ในช่องบ่าวฉลองนะครับเนาะ บ่าวฉลองดูอีสานครับ กะ ไปกะเข้ามาดูได้นี่กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกครับก็ยากทำงานแหน่บ่าวก็เฮ็ดไปตามฤดูแหละครับ มันบ่มีเวลาเฮ็ดครับธนูอิหยังพวกนี้ครับ แม่นครับ ส่วนมากก็แขวนตอกไว้ทั้งฝาทั้งคือจั่งซี้ล่ะครับ อันดวงใดที่บ่แล่นก็บ่แล่นจั่งซี้ครับ วางไว้ทุกแก่ทุกมุมครับ อยู่นาก็มีอยู่บ้านก็มีจั่งซี้แหมครับ เม็ดบ่าวครับ ก็ ส่วนมากก็ผู้ใดสั่งก็เฮ็ดไปตามสั่งล่ะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดนี่หรอก ผมบ่ค่อยมีเวลาครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดงานประจำนำจั่งซี้นะครับ บ่ค่อยได้ออกมาเปิดเผยหน้าตา ถือว่าบ่ <coughs> ก็ผู้ใดเป็น FC ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับนะ เดี๋ยวก็ เบิดหน้าฝนไปก็ นี่ครับ ก็สิมีบ่าวมีหยังขึ้นมาเนาะ อยากให้มันฮอด ช่วงเกี่ยวข้าวจักหน่อยครับว่าหั้นก็แล่นครับแล่นใส่ฝนเลย เป็นบ้าเป็นบอแล่นใส่ฝนเขาเจ้าจนว่าโอ้ยบ้ามันแล้งว่าซั่นว่าบ่แล้งแล้วฝนตกหึมๆเลยน้ำท่วมแปดๆอยู่ <laughs> พู้นล่ะครับเบิ่งครับขาวจนพูนอยู่บนน้ำ ผู้ใดก็ได้ แล่นบ่ามันสิแล้งมันแล้งว่าซั่นโอ๊ย อย่าไปสนใจครับกับโลกสวย <laughs> มันมีลมแล่นอย่างเดียว <laughs> ครับผมครับ เอา ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ